ข้าวแม่
วี เอส ข้าวลูก โอ้โห ภัยพิบัติโรงเจ
คนสวยก็ต้องกินข้าวสวย
แม่กินอะไรอ่ะ
บูทบูทน้ำปลาแท้ปลาชะโด
ของแคตตี้ layer แรก ข้าวสวยเหมือนกัน แต่แคตตี้หุงด้วยน้ำแร่จากยอดเขาฟูฟู
กินอย่างกับหมาดม
เดี๋ยวนะคะ เขามีแต่มดดม
เข่งที่สอง fish fry ทานเหลือจากโรงเจ กรุบกรุบจ้ะ
ต่อไปของแคตตี้ layer สอง เสิร์ฟเป็นเนื้อวากิวตัวผู้ สุกแบบ medium rare top ด้วยทองคำ
ในแม่ดูสิ ถ้าดำขนาดนี้เขาเรียกว่า overcook จ้ะ ถ้าจะเพี้ยน ต่อมาเติมหวาน Energy Boost Boost ขนมฟันแตกลองชิมดู
อือหือ คอนกรีตมากแม่ ทำไมแม่กินได้
เพราะแม่ไม่กลัวฟันแตกค่ะ แม่มีสำรองไว้เยอะ
ส่วนอันนี้ของหวานของแคตตี้ ขนมปังบ่มเนย ยี่สิบ ชั่วโมง
ในขนมปังมีแต่น้ำตาล
จะให้กินไหม ถ้าไม่กินหนูวีนนะ มันขาดน้ำตาลไม่ได้
ของแม่ช่วงนี้ร้อนไอต้องเข้า เคี้ยวเพลินๆหรือจะถูหลังก็ได้
มันไม่ละลายเหรอแม่
ละลายสิ ถามแบบคนฉลาดน้อยจัง
สุดท้ายของแคตตี้เป็นไอติมไข่แข็ง แต่เป็นไข่คาเวียร์นะ
แหมชีวิตติดแกรมแต่เงินเดือนติดลบ
ไม่ลบค่ะ เพราะอันนี้ใช้เงินแม่จ่าย
ไหนดูสิเหลวเป็นโจ๊กขนาดนี้เอาหลอดดูดดีกว่าลูก
ของแคทหมดแล้วของแม่เหลืออีกตั้งเยอะ จะกินหมดวันไหนเนี่ย
จะหมดวันไหนก็ไม่ต้องใส่ใจ ตู้เย็นมีแช่ก็พอแล้ว ไม่เคยได้ยินเหรอของเข้าช่องฟิตไม่มีวันหมดอายุ
งั้นหนูเอาแม่เข้าได้ไหม
อย่าดีกว่าแม่หนาว